เดี๋ยวพี่จัดการเอง
มึงโดนก็ให้แล้ว
หัวหน้า
ไม่ยั้งเองอะ ทำอะไรวะ
ป้องกันกองเลย
โธ่ ไอ้เบลทำแกะกะ มันช่างมาหนังเสียจริงๆ
โอ้โห มึงนี่ห้าวจริงๆเลย
ลูกสองแล้วยังไม่หยุดห้าวอีก
มันนี่
รักหัวหน้าจัง
รักมาก เฮ้ย ช่วยไม่ได้
เรื่องจริงมันก็เป็นแบบนี้รู้หรือเปล่า
ไม่มี
ก็รู้กันหมดอะยกเว้นเมียมึงเองไม่รู้
หัวหน้าจะตัดลิ้น
ชอบมึงชอบมากนะเรื่องรักหญิงชอบทำให้สิ่ง เสียหาย
รักการตองด้วย
ที่ร้านฟ้าใส มึงชอบตา ไป ไปเสียพันห้าเถิดไป ไปกินข้าวไง
ไปได้ไงตำรวจลง
ย้ายร้านแล้ว
ป่านนี้
อย่ามายุ่งกับแฟนกู
อย่า อย่าอย่าอย่าเฮ้ยมึงอย่ามาซ่าละก้ามาห้ามเพศสอนรามถึงจะเดี๋ยวมันจะต้องไปถึงรู้เสกน้ำตาต้องเล่นฮันลินลาย เอา
ลอยหน้า ลอยหน้าลอยตา
ไป ลอยหน้าไปหาเขา
เอาจริงจังเลย สอนรามพยองมาร้องแย่นี่มึงวิ่งแต่ทำตา เอาต้องยืนใจละเหียมึงให้ไปเสียพันห้าคิดแล้วมันก็น่าเบื่อหน่ายมึงพูดเรื่องพันห้าพาหดหูถ้าแบงค์ไม่ลองเที่ยวดูจะจะได้จะได้
จะได้เชื่อคอซะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คนไม่เคยเว้ย
ไอ้โต
ว่าไง
นี่ก้านตองแฟนกูมาไล่ปลุกปั้มแบบนี้ได้ยังไงวะ
แฟนมึงเหรอ
เออ
ก้านตองมีแค่คนเดียวแล้วแฟนก้านตองต้องมีแค่คนเดียวถ้ามีมึงต้องไม่มีกูถ้ามีกูต้องไม่มีมึง
ถ้ามึงแน่จริง จับดาบแล้วก็เข้ามา
ฮะ
ระวังตัวนะพี่สันติ
สู้ เออ
แล้วแล้วเฮ้ย โอ้ปอด
มึงจำไว้นะมึงทำไว้กับกู
โอ้
วันพระไม่ได้มีคนเดียว มึงดู ฉากหลังจะได้ไม่ต้องออก
อย่าไปเชื่อมันครับยังไม่ตายยังออกอีกครับ
ใครก็ได้ตามรถพยาบาล